โอ้โห ไหนอ่ะ โอ้โห ปฏิโท แม่จะไปทำบัตรประชาชนแต่งตัวหล่อมากเลย โอ้โห เพื่อนอะไร เราและนาย เราและนาย แต่ว่าเดี๋ยวเราให้พี่ดำเปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อของเราเองดีกว่าเนาะ อ่ะ โอ๊ย อ่ะ อ่ะพี่ดำ ไหนดูซิ ไปเปลี่ยนเสื้อก่อนไหม ไหนดูโชว์เสื้อหน่อยซิ โชว์เสื้อหน่อยซิ เสื้อเราหล่อไหม หล่อใช่ไหม เออ เราไปใส่เสื้อเราดีกว่าเนาะ ไป พี่ดำไปเปลี่ยนเสื้อไป
เป็นล่างตัว
เออ อ่ะแปลงร่างแล้ว ไปไปไปเดี๋ยวเราไปเทศบาลกันเนาะพี่ดำ ไป เราจะแว้นไปนี่แหละ ไปด้วยมอไซค์คันนี้แหละ ไปกับเจ๊ เจ๊พาไปเนาะ ก็เข้าทะเบียนบ้านเจ๊แหละ โอเค ไป เดี๋ยวเราขับรถก่อน อืม ดูเลขไมล์ก่อนนะ อืม เพิ่งจะขี่ไปพันแปดร้อยยี่สิบ เอ่อ ยี่สิบแปดโลเอง เพิ่งออกนะ โอเค โอเค ไป
ไม่รู้เรื่อง
มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว เทศบาลนคร นครราชสีมา ไป ไปพี่ดำไป ไป ไปตรงที่เขาทำบัตรประชาชนกัน มาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้วเนาะ ดีใจ ดีใจ พี่ดำจะได้บัตรแล้ว เอาเดินนำหน้า เอาพี่ดำนำหน้าไปซิ รู้จักไหมเนี่ย
เราไม่จักแก
บ่ฮู้ <laughs> บ่ฮู้จักกันเนาะ ไม่เคยมาเนาะ ไปไปไป นี่นี่ทางนี้แหละ เดี๋ยวไปเข้าทางนู้น
นั่นอีก
อืม ทางนู้น ไป ไปเข้าทางนู้นไป นี่ ดีใจไหมเนี่ย เนี่ย ดีใจนะ ดีใจมากเลยอ่ะ โอ้ย
คุณเข้าไปเลี้ยวขวามือช่องเบอร์สิบนะคะ คุณนะคะ
อ่ะ ทางนี้จุดคัดกรองก่อน ทะเบียนราษฎร์บัตรประชาชน ไปแล้ว
คุณลุงลงลงชื่อหน่อยจ้า
แกเซ็นไม่เป็นค่ะพี่ แกเซ็นไม่เป็นพอดี
พี่ก็ได้ พี่ก็ได้
หนูนัดเจ้าหน้าที่ไว้
เนี่ย
ใช่ใช่
เอาพี่ก็ได้อะ
อ่ะเดี๋ยวหนู เซ็นชื่อก่อนเนาะ
อ่ะพี่มา เดี๋ยววัดอุณหภูมิค่ะคุณ
อ่ะวัดอุณหภูมิ ดำวัดอุณหภูมิด้วยเอออย่างนั้นแหละเออ
เข้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวพาแกขึ้นไปข้างบนเลี้ยวขวามือช่องเบอร์สิบนะคะ
<laughs> อ่าขึ้นไปเลยขวามือช่องเบอร์สิบรู้จักไหมเลขสิบเป็นแบบไหนอ่ะ
ขึ้นไปเลยค่ะ
ขึ้นเลย
เปิดประตูเลยแล้วก็เลี้ยวขวาค่ะ
พักพักเอออย่างนั้น <laughs> ไปขวามือขวามือนู่น
ทางไหน
ช่องเบอร์สิบรู้จักไหมเลขสิบเป็นแบบไหน สวัสดีค่ะเจ้าหน้าที่มีแต่งามๆ <laughs> นี่นี่ช่องเบอร์สิบนี่ พี่ดำอ๋อพอดีนัดกับเจ้าหน้าที่ไว้อะค่ะที่ว่ามาทำบัตรให้กับอ่า อ๋อ โอเคโอเค <laughs> พี่พี่ดำแจกโชค
โอ้ลายมือ
<laughs> แจกโชคพี่ๆเขา
สวยด้วยนะอืม
เอ๊ะเอ๊ะชิบนี
เออ
่ เอ้าพี่ดำทำไมพี่ดำเขียนอันนี้ให้หนูทำไมพี่ดำเขียนให้หนูเก้าสี่ฮะ
อ่า เอ้ยมันมันไม่อันไม่
อันไหม
เนี่ย
เลขนี้แหละเลขเดียวกันแต่ว่าให้หนูว่าเก้าสี่ทำไม
อืมอาจารย์
เนี่ย
อันนี้ถูกต้องแล้วใช่ไหม
นี่ต้อง
โอ
ถูกต้อง
เอ้
้
เอ้า
ยบอก
นี่ถูกต้องนี่ถูกต้อง
แสดงว่าให้หนูผิดใช่ไหมเนี่ย
บอกป้าแล้ว
บอกว่า
นั่งรอ นะถุงดำมานั่งนี่ไหมมา
ตอนนี้
นะถุงดำมานั่งแบบนี้
เออ เกก็จะต้องเป็นคนรับรองสำเนาให้แกนะคะเพราะว่าเกน่ะเอาแกเข้าทะเบียนบ้านเนาะ เกก็จะต้องเขียนให้แกเพราะแกเขียนไม่เป็นเลย มากับแกสองคนนั่นแหละ ข้อมูลแกทั้งหมด ใช่ไหม ต่อหน้าอันนี้อันเดียวกันไหมพี่
อันนี้อันนี้รายการของลุงดำ
อันนี้ผู้รับรอง
อันนี้สำหรับใช่ใช่
อันนี้ของหนูหรือเปล่า
จ้ะ
ชื่อหนูใช่ไหม
เออเขียนทีละใบก่อน
อันนี้ อันนี้ก็นายเนาะ
ข้าพเจ้าก็คือเนี่ยอ่ะเปิดดูตรงนี้ นี่เออเนี่ยรายการของแกมีหมดเลย
อ่า นายเนาะ ชุบขีดเอาทิ้งเนาะ ว่าสิทธิ์
ใบนี้ก็จะเป็นข้าพเจ้าหมายถึงตัวเราไง
ค่ะ
ที่จะมารับรองให้ใครแล้วก็เซ็นชื่อผู้ให้ปากคำรับรองก็หมายถึงตัวเรา
จ้ะจ้ะ โอเค เกิดวันที่
อันนี้ข้างบนรายการของเรา เสร็จแล้วก็ข้าพเจ้าขอรับรองว่านายคนนี้คนนี้
แกมีพี่น้องไหมคะ
อืม
ไม่เคยเห็นนะคะแต่ว่าแกก็บอกว่าแกมี
รู้รู้ชื่อไหม
พี่พี่ดำพี่
ลุงลุงดำ
พี่ดำรู้ไหมว่าพี่สาวชื่ออะไร
เช้า
ชื่ออะไร
ไม่รู้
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 อยู่ชัยภูมิเนี่ยค่ะพี่
ใช้คนผู้เสียวผู้แพ้
ภูเขียวไม่หมายถึงพี่สาวอะ
ที่เราอยู่สูง
อยู่ไหนนะ
อยู่สูง
อะไรนะ
<laughs> โนนสูง
อ๋อเอาทำไมมาอยู่นี่ล่ะ
อยู่นานแล้วครับ
อยู่นานแล้ว อันนี้ไม่รู้สถานศึกษาก็ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
เอ่อ ค่อนข้างจะ ตามบ้านเลขที่
ปัจจุบันบ้านเลขที่
อันนี้เนาะ
ใช่
สาวทำกรณีไหนอ่ะเสียค่าธรรมเนียมอะไรไหม
ไม่ค่ะ เขาขอความอนุเคราะห์มา
เออ พี่จะได้ส่งตังค์ไม่ใช่อะไร
จ้ะ อ๋อ อ๋อ อ่า พี่เกรเอาเอายกกล้องนิดนึง
จ๋า อ๋ออ๋ออ๋อ
โอเคค่ะ
ขอโทษทีค่ะ ขอโทษทีค่ะ
นี่นี่ค่ะตรงนี้จ้ะบ้านกลาง ติดบ้านกลาง
ไหนไหนขอดูเขาจดให้หวยนะ หวยน่ะ หวยจดหวย เอาคนให้หวยมันแม่นดิ ถูกกี่งวดน่ะใน ติ๊กต็อกน่ะ
พี่ดำนี่ไงดู
นี่นี่
ใช่ไหมใช่พี่ดำไหม โอ้โห มี มีรูปพี่ดำตอนเป็นหนุ่มด้วย
สาวทำไมไม่โทรหาทำไมไม่โทรหา
พ่อชื่ออะไร พ่อชื่อ
เก้าสอง
พี่พี่คะ ชื่อพ่อแม่ไม่มีไม่ต้องใช่ไหมคะ
มีพ่อแม่มีแต่ว่า ถามแกน่ะ
ในใบรายการเนี่ยดู
แก
พ่อแกชื่ออะไร
นี่แหละ เดี๋ยวใบเมื่อกี้ใบ บิดามารดาเออเนี่ยเขียนตามนี้เลย
อ๋อ อ๋อ
เออ บิดาชื่อมารดาชื่อ
บี ข้าพเจ้ามีบิดาชื่อ
อืมพี่น้องไม่รู้ก็ไม่ไม่ต้องใส่
นายสาย
บิดาชื่อสาย
สัญชาติไทย
มารดา
มารดาชื่อ นางบุญมี
บุญมี กินข้าวยังลุงดำข้าวกลางวันยัง
กินแล้วครับ
ฮะ
กินแล้วครับ
กินแล้ว
นายกินข้าวกับอะไร มีพี่น้องไหม แกก็จำไม่ได้อีกอะพี่ ไม่ต้องเขียนนะ
เอองั้นมันไม่ต้องเขียน เดี๋ยวก็ไปเช็คดูใน คอมใน
อ่า อันนี้ก็ไม่มีนะ
น้องข้ามไป
เหตุที่เขาทำเนื่องจากหายนะ
เป็น บัตรใช่ไหมบัตรเดิม
เนื่องจากบัตรหาย
ไม่มีตัวจริงใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่มี
เออตะบงเป็นหายไปก่อน
หาย หมายเลขเดิมก็คืออันนี้ อันนี้
ต้องกรอกแบบ
เลขประจำนี่คือเลขนี้ใช่ไหมคะพี่
ค่ะ จ๊ะสาวเอาให้แล้วแบบเดิมแบบเดิมคำร้องแบบเก่า
อันนี้เนาะบัตรบัตรเดิมหมายเลขคืออันนี้เนาะ ใช่ไหมพี่
บัตรเดิมหมายเลขอ่าใช่ใช่ ไม่ใช่หมายเลขบัตรใช่ไหม
ใช่ค่ะหมายเลขบัตรเดิม
อันนี้มันเลขประจำตัว
บัตรเดิมหมายเลข
เลขรหัสบ้าน
อันนี้บ้าน อันนี้บัตรบัตรเดิมแก
อืมอ่ะ
แล้วแล้วแจ้งน้องยียังคะ แจ้งสวัสดิการยังคะ
หนู หนูแจ้ง
อ๋ออ๋อ พี่ทันจริงๆน่ะต้องเข้าไปเขียนข้างใน
หนู พาเขาไปแจ้งนะ เนาะ
ใช่ไม่ได้
เขาไหม
ไม่ได้ค่ะแบบนี้
หรือยังไง อันนี้แล้วนี่ใครสอบ
เดี๋ยวหนูสอบแต่ว่าไม่ใช่
บกสใช่ไหม โอ้โอ้ค่ะค่ะหนูไปข้างในไปข้างใน
ค่ะเตรียมไว้ เชิญค่ะ
โอเค โอเค
มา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 
เดี๋ยวเราไปทำข้างในกันนะคะ
หาผู้ช่วย มาลุงดำมา